สวัสดีครับ วันนี้เราจะคุยเรื่อง Claude Debussy นะครับ เป็นคีตกวีฝรั่งเศสคนหนึ่งที่อยู่มีชีวิตอยู่ต้นๆของศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับเนี่ยประมาณร้อยปีมาแล้วนะครับ Debussy แต่งเพลงเพลงหนึ่งที่ มีชื่อเสียงมาก ชื่อ L'après-midi d'un faune ซึ่งแปลว่า บ่ายๆ ของตัวฟอน ตัวฟอนคืออะไรครับ ก็คือเวลาผมถามลูกศิษย์เขาว่าเขารู้หรือเปล่าว่าฟอนเป็นอะไรเนี่ยในสุดพอบอกว่าเป็นครึ่งคนครึ่งแพะเนี่ย เขาจะบอกอ๋อตัวนาเนีย ก็ในภาพยนตร์ชุดนาเนียเนี่ยมีฟอนอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวเนี้ยตัวฟอนเนี่ยเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ของ ตำนานกรีกโบราณ แล้วก็คือเป็นคล้ายๆ พลังของธรรมชาตินะครับเขาถือว่าเป็นสัตว์ที่เซ็กซี่นิดหน่อยนะครับ <laughs> Debussy เนี่ย ได้แต่งเพลงนี้ประกอบบาเล่เรื่องหนึ่ง ซึ่ง แสดงโดยดาราบาเล่ชื่อนิจินสกี้นิจินสกี้เป็นดาราบาเล่รัสเซียคนหนึ่ง เป็นคล้ายๆไอดอลใหญ่มาก ของกรุงปารีสในยุคนั้น คือแบบผู้หญิงเห็นก็ คือแบบถ้าเราจะ คิดถึงปัจจุบันเนี่ยจะต้องเป็นพวกดาราเกาหลีเกาหลีเคป๊อปอะไรดาราพวกนี้ แต่ว่าเพลง L'après-midi d'un faune เนี่ยมี สิ่งที่ influence ที่ใหม่มากไม่เคยมีมาก่อนในดนตรีนะครับคือเรามักจะคิดว่าดนตรีตะวันตกเนี่ยมา มีอิทธิพลกับดนตรีตะวันออกแต่ว่า ในยุคต้นๆของศตวรรษที่ ยี่สิบเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอิทธิพลมันไปอีกทางหนึ่งด้วยในปี หนึ่งแปดแปดเก้า มี exhibition ที่ปารีสเขาเรียกว่า Exposition de Paris อันใหญ่ที่ปารีสเนี่ย ซึ่งมี วงกาเมลันจากจาก Southeast Asia จากอินโดนีเซียเนี่ยไปแสดง และเป็นครั้งแรกที่คนชาวยุโรปได้ยินดนตรีแบบนี้ แล้วก็ความที่มันมันแบบมีกิ้งก่องกิ้งก่องกิ้งก่อง ความที่มันอยู่ในสเกล ที่แบบเพี้ยนหูจากดนตรีตะวันตกทำให้คล้ายๆเปิดประตูใหม่สำหรับคีตกวีที่อยู่ในยุโรป ทำให้แบบ นึกอ๋ออย่างนี้ก็ทำดนตรีได้นี่ เสียงเสียงอย่างนี้ก็มีได้ คือเป็นเสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ แล้วก็มันทำให้ composer เช่น Debussy เนี่ย คิดว่าจะทำยังไงถึงจะมีเอฟเฟกต์เหมือนสเกล อันนี้ ทำยังไงถึงจะให้มีเอฟเฟกต์พวกนี้ได้คือ คือห่างไกลไปจากความเป็นคีย์ของดนตรีตะวันตก แต่ว่ามี logic ของมันเองเอ่อ Debussy ก็เลยอาศัย whole tone scale นะครับ คือเป็นสเกลที่ เริ่มในคีย์ไหนก็ได้ แล้วก็หมายความว่าในหนึ่ง octave เนี่ยมีได้ หก โน้ต แทนที่จะมี เจ็ด โน้ต ซึ่งอันนี้มันคล้ายๆสเกลของอินโดนีเซียอันหนึ่ง ชื่อ Slendro ซึ่ง octave เนี่ยแบ่งเป็น ห้า พอดีเป๊ะ คล้ายๆดนตรีไทย ซึ่ง octave แบ่งเป็น เจ็ด พอดีเป๊ะ มาจากอินโดนีเซียมาจากไทย การที่แบ่ง octave นะเขา Debussy ก็ใช้ไอเดีย ว่า โอเคจะแบ่งเป็น หก เพราะว่าถ้าแบ่งเป็นอย่างอื่นเนี่ยโน้ตในเปียโนไม่มีแล้ว มันไม่มีโน้ตที่จะเล่นได้ นะครับ พอเขาทำอย่างนี้เนี่ยสเกลที่ออกมาเนี่ยเป็นสเกลที่ เหมือน เหมือนอยู่ในฝันเหมือนลอย แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเอาสเกลนี้มารูดบนฮาร์ปหรืออะไรเงี้ย มันเป็นกลายเป็นสิ่งที่ใช้ในในภาพยนตร์ทุกครั้งที่นางเอกจะฝันขึ้นมาก็มีสเกลนี้รูดออกมาทันทีคือคือมันมันแสดงถึงความความการหลุดออกไปจากชีวิตจริงลอยเข้ามาในโลกอื่นนะครับ ทีนี้เนี่ยในเพลง L'après-midi d'un faune เนี่ย ก็ เราจะเห็นว่าใช้สเกล whole tone scale บ่อยมาก แล้วก็ทำให้เป็นโลกของเสียงที่ที่ ห่างไกลจากโลกมนุษย์ที่เคยชินในยุโรปมาก เพราะฉะนั้นโลกของ ฟอนตัวนี้ซึ่งแบบ เต้นอยู่ในป่า แล้วก็มีพวก นางฟ้าที่เป็นหรือเทวดาที่เป็นวิญญาณของต้นไม้เนี่ยมาเต้นไปเต้นมา แล้วก็มี ฟอนตัวนี้กระโดดไปกระโดดมาแบบรักคนนี้รักคนโน้นอะไรเงี้ย คือคือมันเป็นโลกที่หลุดออกไปจากโลกของคนที่คนที่ชินมากนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอิทธิพลของมันเนี่ย ไม่ได้มาจากไกลของไกลจากพวกเราหรอกมาจากมาจากแถวแถวเนี้ยแถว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 ไทยเนี่ยแต่ว่าสำหรับเขาเนี่ยมันมหัศจรรย์แล้วก็ใหม่ นะครับแล้วก็มันมันเป็นสิ่งที่ช่วยให้ ช่วยให้หลุดจาก tonality มากขึ้น นะครับ การใช้ เสียงต่างๆ สีสันของเสียงออร์เคสตรา และ harmony ที่ใหม่ และ harmony ที่ไม่ต่อเนื่องในรูปแบบของดนตรี ยุคคลาสสิกนะครับ เป็นปฏิกิริยาของดนตรีที่เราเรียกว่า Impressionist คล้ายๆภาพ Impressionist ที่อาจจะรู้จัก เช่นภาพของ Renoir Monet เป็นเป็น แนวที่เกิดขึ้นใน ฝรั่งเศส ในยุคเดียวกับ Debussy กำลังแต่งเพลงอยู่นะครับ ปฏิกิริยาของ ภาพ Impressionist เนี่ยคือการแทนที่จะพยายามวาดให้เหมือน การถ่ายรูป มันเป็นการวาดที่ ใช้สี เป็นการละเลงเป็นจุด ซึ่งพอดูไกลๆเนี่ย สร้าง impression หรือความรู้สึก ว่าเห็นสิ่งนั้นจริงๆ แต่ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยมันเป็น เราเห็น กลไกของ ศาสตร์ของการ วาดภาพเนี่ยอย่างชัดเจน ซึ่งในสไตล์ วาดภาพโบราณเนี่ยเป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะซ่อน แต่ว่าในสไตล์ Impressionist เนี่ยเราให้คนดูเนี่ยเห็นได้เลยว่ากลไกมันคืออะไร นะครับ การ พลิกประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นทางทางเดียวมันเกิดขึ้นทั้งสองทางนะครับ